มื้อนี้ก็จะมาติดเครื่องครับ ติดเครื่อง มื้อนี้จะสูบน้ำครับเพื่อนๆครับ สูบน้ำ กินปลาในสระ <laughs> สระก็ใหญ่เติบอยู่เนาะครับเนาะ ใช้เวลาแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ นี่ครับ
บ่ทันลงสาบานไปดอก ในน้ำนี่ครับ อัน เอา บ่พอเนาะ มันเย็นเด้อเอา
ได้การแล้วครับบัดนี้
เออน้ำที่เขาจะได้เอามาเสียบใส่เสื้อ บ่ทันขึ้นดอก
บ่ทันได้ขึ้น
บ่
อู้น้ำแห้งอยู่เนาะ เดินเครื่องเบาๆนี่น้ำจวดอย่างขนาดเลย
เออ
แต่เร่งแฮงแฮง แฮงแฮงเลยเนาะ ต่อมาแต่สระพุ่นครับ เอาไปใส่พุ่นละครับสวนพริกพุ่นละครับพุ่นอะ สวนพริกสวนบักแตง สวนฟักทอง โพนบักกอ พริกกำลังงาม